สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nine Entertain แพรพิมรดาค่ะ
เต๋อรัตนันครับผม
คุณขาบอกว่าวันนี้นะคะ เริ่มต้นรายการนะคะ ใครก็ตามนะคะที่เป็นคนโสด ขอให้ปิดตาคุณเอาไว้ค่ะ เพราะไม่งั้น
อ้าวไม่ต้องดูรายการเหรอฮะ
ไม่ใช่ฟังเสียงได้แต่กลัวว่าภาพบางอย่างมันจะบาดตาบาดใจ
อ๋อ เป็นเรื่องราวความหวานนะฮะที่หลายคนเนี่ยรู้สึกว่า โลกมันอาจจะหวานขึ้นหรือดูแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ตาของเราเนี่ยร้อนขึ้นก็เป็นได้นะครับผมจะพาไปดูความหวานของพี่แดนและก็น้องแพตตี้นั่นเองนะครับคือเขามาแจกจ่ายความหวานแหละ
เพราะนี่คือ ค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยพอมีข่าวว่าเอ๊ะทั้งคู่ไม่ค่อยลงแบบโซเชียลแบบอะไรใดๆกันก็ตั้งประเด็นว่าเลิกกันหรือเปล่าแต่จริงๆเขายังหวานกันอยู่นะคะและพอกลั่บมาความหวานยิ่งกว่าเดิมเพราะรูปล่าสุดนี้ค่ะที่น้องแพตตี้เนี่ยเขาลงอินสตาแกรมเป็นรูปการออกกำลังกายคือน้องแพตตี้เนี่ยเขาก็น่ารักน่าใสของเขาอยู่แล้วแต่คุณคะ
ครับ นี ครับ ใช่ นี่หน้าสดด้วยไม่ได้แต่งหน้านะฮะ
ใช่ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะคอมเมนต์นะคะที่เกิดขึ้นของพี่แดนนะคะเขาเข้ามาคอมเมนต์ว่าโอ้โหอย่าเกิดเป็นเสือโยคะเลย
ครับ ไอ้ยะโอ้โห หวานแบบว่าไม่ให้คนอื่นเข้ามาตอบเลย
ใช่คุณค่ะอ่ะเป็นว่าคนโสดนะคะตายกันเป็นแถวแต่นี่ก็คือความหวานนะคะที่เขาแจกจ่ายให้พวกเรานะคะมาชุ่มชื้นหัวใจกันนั่นแหละ
นี่ ความน่ารักของคู่นี้นะครับผมเอามาฝากเป็นบรรยากาศในช่วงเช้าแบบนี้นะฮะเป็นยังไงคุณลองโพสต์อะไรแบบนี้บ้างไหมฮะ
ใช่ค่ะ อ๋อไม่มีเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปตอบเลยความสวย
เดี๋ยว
ฮะ
เราอารมณ์ขึ้นทั้งวันเลยวันนี้
ไม่เป็นความสวยไงแต่ว่าต้องเน้นคำหน่อยว่าความสวยนี่สำหรับพี่แพร
ความสวย อ๋อ คนนั้นสวยแต่คนนี้ความสวย
ความสวย
เพราะว่าสวยมากนั่นเองนะคะ
อ้าวมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวดีกว่านะครับผมข่าวนี้เนี่ยยังไงก็อยากจะแท็กไปให้ถึงโปเตโต้เลยเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่รู้กันนะแฟนเพจของโปเตโต้เองเนี่ยเขาก็ขยันมากๆเลยนะครับคอยโพสต์อัปเดตคอยชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ก็โยงกลับมาเข้าสู่เรื่องของวงโปเตโต้นะครับผมนะฮะสีสันก็คือตัวแอดมินเนี่ยถูกแซวว่าเอ้ยดีดมากเลยดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วก็ยังโพสต์ขยันโพสต์อยู่ตลอดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่คุณเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะทุกเพจเนี่ยเขามีแบบเหมือนขึ้น
ครับ
notification เนี่ยของ Potato Band ตลอดเวลา อ่ะพอเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็เลยคิดถึงว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้เพิ่งคุยกับพี่ปั๊บมา
ครับผม
โอ้ก็เลยถามหน่อยดีกว่าว่าพี่ปั๊บเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับช่วงหยุดโควิดนี้ไปนะคะพี่ปั๊บเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนเก็บตัวแหละแต่ว่าก็อยากจะใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดคือก็ทำเพลงดังนั้นเนี่ยเรานะคะตั้งตารอได้เลยว่าเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ๆนะคะจากโปเตโต้มาฝากกันซึ่งพี่ปั๊บเขาก็บอกเองด้วยนะบอกว่าพอช่วงหยุดไปแบบนี้เนี่ยรายได้เนี่ยมันก็หดหายตามปกติเพราะว่าไม่ได้ออกคอนเสิร์ตหรือไม่ได้ทัวร์งานอะไรใดๆเลยก็เลยคิดกับวงว่าเอ๊ะหรือเรามาลองทำช่องทางออนไลน์กันดีไหม
ใช่ ครับ ครับ ใช่ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการปรับตัวในช่วงนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะไปฟังจากปากพี่ปั๊บกันเลยดีกว่าค่ะ
เรากับทีมเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราต้องทำอะไรแบบ เพิ่มเติมหรือเปล่าเพิ่มเติมที่นี้อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการหารายได้นะครับแต่เป็นเรื่องของแบบอาจจะต้องมามุเรื่องออนไลน์แบบเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นหรือเปล่าเมื่อก่อนอาจจะแค่เหมือนแตะ
ค่ะ
มีทำกันอยู่แล้วบ้างเลยครับแต่ว่าไม่ได้จริงจังแต่คิดว่า คงต้องลุยจริงจังแล้วครับเพราะรู้สึกว่า เราไม่ได้เล่นดนตรีเลยแล้วก็ไม่ได้ออกไปเจอคนเลยมันไม่ใช่ว่า กลัวคนจะลืมด้วยนะครับส่วนหนึ่งเป็นเรื่องว่าพอคนเรามันเหมือนทำงานทุกวันนะครับวันหนึ่งถูกหยุดอะไรเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
มันจะเป็นโรคประสาทเหมือนกันนะ มันจะรู้สึกแบบแปลกๆอะไรเงี้ยก็เลยเราคงต้องทำอะไรสักอย่างเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเรื่องออนไลน์แหละครับ
ทำออนไลน์นี่คือปรึกษาเตยได้เลยนะคะผู้เชี่ยวชาญ
โอ้โห เชี่ยวชาญมากครับเป็น แผนกส่งเสริมอยู่แล้วครับว่าพี่ปั๊มน่าจะทำได้แล้วนะอะไรเงี้ยต้องทำแล้วมันแบบคือมีแต่เขาเนี่ยแหละที่แบบ เหมือนคอยแบบบอกว่าแบบต้องยังไงอะไรเงี้ย ที่วงก็ดูเป็น วัยกลางคนที่กำลังแบบ เราควรจะเริ่มแบบไหนดีอะไรเงี้ยใช่
นี่ไง
นี่
นี่ไง
คุณตีสคริปต์ทำไม
คุณรู้ไหมว่าหลายคนเขาแบบนั่งคิดอยู่ว่าแอดมินคือใครแอดมินคือใครของวงเพจโปเตโต้เนี่ยหนูว่าฟังจากปากพี่ปั๊บแล้วเนี่ยหนึ่งในนั้นต้องมีพี่ปั๊บ
ครับ คือมีทั้งคนในวงโปเตโต้ด้วยแล้วก็มีแอดมินที่เป็นอาจจะเป็นอีกหนึ่งทีมงานเข้ามาช่วยกันทำเพจนี้ด้วยนะฮะ
อ้าวคุณคะถ้าเขา24 ชั่วโมงขนาดนี้ฉันว่าคนเดียวไม่รอดนะ <laughs> เขาต้องมีหลายคน
อาจจะมีแบ่งกะกัน
ใช่แล้วอ่ะอันนี้
ทำกันเป็นช่วงเวลา
หนึ่งวงนะคะที่มาอัปเดตไปตอนนี้เราขอไปหาหนุ่มมาร์ชดีกว่า
ครับผม นี่มาร์ชจุฑาวุฒินะครับผมคนนี้เนี่ยหูยเจอพิษโควิด -19 เข้าไปนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งละครทั้งซีรีส์ทั้งซิทคอมอะไรเนี่ยโหไม่ได้ถ่ายเลย
ใช
3 เรื่องนะฮะที่ปกติต้องถ่ายอยู่เนี่ยนะครับตอนนี้ก็เลยต้องหากิจกรรมทำอยู่บ้านนะครับผมเพราะว่าวันแต่ละวันเองเนี่ยพอเวลาอยู่บ้านอะเนาะมันก็ต้องหาอะไรทำไปเรื่อยทั้งออกกำลังกายนะครับผมเล่นเซิร์ฟสเก็ตดูซีรีส์เกาหลีที่สำคัญเป็นนักแสดงมีบทมาก็ต้องทบทวนบทด้วย
่ ใช่แต่เขาบอกว่าไหนๆช่วงนี้หยุดอยู่บ้านมีกิจกรรมแล้วเนี่ยก็เลยหาหน้าที่พิเศษให้ตัวเองด้วยคุณคะเขาคือพ่อบ้านนะคะที่จะออกไปซื้อของจับจ่ายต่างๆเข้ามาอยู่ในบ้าน
ครับ นี่ ครับ
ซึ่งมาเขาก็บอกออกตัวเลยว่าตอนนี้คุณพ่อเนี่ยอายุค่อนข้างเยอะเอาจริงๆแล้วเนี่ยรับหน้าที่นี้เพราะว่าอยากเป็นตัวแทนเนี่ยคนเดียวที่จะออกไปซื้อของแล้วก็กลับมามันจะได้โปรเทคแบบให้ปลอดภัยได้ทั้งครอบครัว
ครับ ครับ คือกังวลเรื่องว่าถ้าออกไปข้างนอกนานๆเนี่ยนะฮะอาจจะต้องรับเชื้อโควิด -19 แล้วกลับมาติดคนในบ้านได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นกังวลมากๆนะครับผมแต่ว่านอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากเรื่องของการเป็นพ่อบ้านไปช้อปปิ้งแล้วสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปนี่หลายคนน่าจะได้เห็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้หยุดอยู่บ้านเนี่ยนะครับน้องมาร์ทก็แปลงร่างเป็นหุ่นนี่
ค่ะ
ซิกแพคแน่นๆเลย
เดี๋ยวคือเห็นภาพจากจอพอคุณผู้ชมโอ้ตกใจเลยจ้า
เป็นไงฮะ ชัดไหมฮะ อันนี้เป็นลีนชัดๆเลยนะครับผมที่สำคัญเขาบอกว่าน้ำหนักเนี่ยนะฮะลดไปเกือบ6กิโลภายในระยะเวลาเพียงแค่20วันคือออกกำลังกายหนักมากแล้วก็มีการควบคุมอาหารด้วยโอ้โห
อยากฟังวิธีการจริงๆแล้วเป็นยังไงมาร์ชจ้ะแนะนำหน่อยจ้ะ
เหมือนตั้งแต่ล็อกดาวน์รอบก่อนแล้วเราก็ไปเจอปัญหารอบนึงคือเราแบบนานๆจะได้อยู่บ้านทีนึงแล้วก็แบบเล่นเกมกินนู่นนี่นั่นตามใจปากไปอะไรเงี้ยแล้วแบบรอบก่อนน้ำหนักมันขึ้น
เยอะไหมคะ
เราก็เลยแบบตั้งใจว่าถ้ารอบนี้เราก็จะไม่ปล่อยให้เป็นเหมือนครั้งก่อนแล้วเหมือนตัวละครเราก็ยังถ่ายค้างอยู่อะไรเงี้ยเราจะปล่อยให้มันแบบ
อ่า
ให้มัน ข้ามเปลี่ยนแปลงไปแบบเห็นได้ชัดแล้วมันก็ไม่ได้เงี้ยครับ
แสดงว่าตอนนั้นมีคนทักเยอะเหรอคะ
ก็ เครื่องชั่งน้ำหนักทักมากกว่ากิโลทักครับ <laughs> ก็มีบางคนมาแซวก็มีเขินๆแต่แบบมันก็ เราก็อยากลงเก็บไว้แหละเหมือนแบบเราตั้งใจฟิตมาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมถือว่าแซ่บที่สุดที่เคยลงเลยไหมคะ
คำถามยากจัง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับเป็น challenge กับเพื่อนมากกว่า
อืม
ว่าแบบเรา จะไม่ปล่อยแบบเดิมนะอะไรก็เลยแบบพยายามคุมอาหารแข่งกับเพื่อนเล่นๆอะไรเงี้ยก็แบบ มีการถ่ายแบบคล้ายๆเป็น vlog เก็บไว้ระหว่างที่เราคุมอาหารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
นี่เห็นไหมต้องดูแลทั้งเรื่องอาหารการกินทั้งการออกกำลังกายนี่ต้องมีวินัยมากนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เห็นผลลัพธ์แล้วนะคะ20 วันทำได้ขนาดนี้นะถ้าใครอยากรู้ก็ติดตามช่องทางของน้องมาร์ชได้นะคะก็จะมีวิธีการให้เราเนี่ยสามารถเอาไปลองทำตามกันได้แต่เนี่ยหนึ่งหนุ่มที่มาโชว์ซิกแพคยังไม่หมดนะคะคุณ
นี่ ครับผม คนไหนอีกฮะ
วันนี้ spoil ค่ะ spoil คุณผู้ชมนะคะมาที่หนุ่มคนนี้เลยเมฆจิรกิต
อ๋อ นี่คนนี้ถอดเสื้อเหมือนกันแต่ว่าถ่อดเสื้อคราวนี้ไม่ได้มาถอดโชว์แต่อย่างใดนะครับคือเมฆจิรกิตเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เขาอยู่บ้านเนี่ยนะฮะเป็นคนชอบถอดเสื้อคือรู้สึกว่าอากาศหนึ่งมันก็ร้อนนะครับเสื้อผ้าที่ใส่อยู่เนี่ยบางทีมันก็เป็นเสื้อผ้าที่รู้สึกว่าไม่อยากจะซักบ่อยๆอ่ะว่าง่ายๆว่าเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมบ้างหรือว่าบางทีมันเป็นเสื้อยืดที่แบบว่าเป็นลายที่ไม่อยากจะซักบ่อย
ใช ซึ่งจริงๆนางบอกว่าเอาจริงๆนะประหยัดน้ำประหยัดไฟคุณคะอยู่บ้านมันก็ไม่ต้องใส่อะไรเยอะมันก็แบบถอดท่อนบงท่อนบนกันไป
ครับผม
ไม่รู้ว่าคนในครอบครัวเขาจะว่ายังไงกันบ้างเอาไปฟังกันดีกว่า
เขาเรียกว่ารักษาเสื้อมากๆรักษาเสื้อมากๆคือไม่อยากให้เสื้อซักบ่อยๆเพราะเวลาเสื้อมันซักบ่อยๆแล้วเสื้อมันจะเสียเสื้อมันจะยืดเสื้อมันจะสีซีดอะไรพวกนี้ครับซึ่งบางคนก็จะรู้สึกเฮ้ยมันประหลาดเปล่าทำไมเราใช้
เออ
ใส่เสื้อแต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ที่บ้านน่ะเราไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อก็ได้เราใส่แต่กางเกงก็พอให้มันดูไม่แย่มากอะไรเงี้ยก็ คือโดนบ่นมานานมากจนตอนนี้ไม่มีใครบ่นแล้วครับ
คือเขาแบบ
มันเหมือนเป็นเรื่องปกติแล้วที่แบบวันไหนที่ผมใส่เสื้อคนจะถามว่าเฮ้ยจะออกไปไหนอะไรเงี้ยในห้องนอนตามปกติผมจะบางทีก็ไม่ใส่อะไรเลยนอน เรารู้สึกมันสบายกว่าแล้วผมเคยไปอ่านงานวิจัยไงเขาบอกว่าคนที่นอน นอนทาง นอนโดยไม่ใส่เสื้ออะไรเงี้ยสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายจะดีกว่าอะไรเงี้ยก็ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยนอนแบบนั้นมันก็สบายดีครับ
อันนี้ก็แล้วแต่คน
แต่จริงๆเราว่ามันคือเรื่องนี้เลยนะประหยัดน้ำประหยัดไฟแล้วก็แบบช่วยทำให้ความรู้สึกเนี่ยมันแบบดีขึ้นทำบ่อยๆลูกทำบ่อยๆ
<laughs> จริงๆเขากังวลเรื่องเสื้อด้วยนะเพราะว่าเสื้อเองเนี่ยมันมีราคาไงอย่างที่บอกกัน
แต่ คุณผู้ชมคะ น้องมาร์ชไปแล้ว
ครับผม
น้องเมฆไปแล้ว
ครับผม
น้องเต๋ออะคะ
น้องเต๋ออย่าเลยน้องเต๋อใส่เสื้อไว้หนาๆคลุมหลายๆชั้นเถอะดีแล้วเพราะถอดมาแล้วเดี๋ยวจะไม่ดี
น้องเต๋ อ เอาเป็นว่าลองไปติดตามอินสตาแกรมของคุณซันเต๋อดูนะคะไม่แน่อาจจะมีภาพอะไรบางอย่างมาให้คุณผู้ชมก็ได้
ครับผม อีก3 ปีเดี๋ยวค่อยถอดใหม่นะฮะตอนนี้ก็ฟิตเนสยังปิดอยู่ด้วยอ้าวเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักครับช่วงหน้ากลับมาวันนี้บันเทิงต่างประเทศจะพาไปดูว่า4ห้องหัวใจของแบรด
อีก3 ปีเลย
พิตต์มีคนเข้าไปจองหรือยัง
ช่วงหน้าค่ะ
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
สลัดลุคหล่อใสขยับขึ้นมาพัฒนาฝีมืออีกก้าวนักแสดงหนุ่มมีนพีรวิทย์กับการทำงานเบื้องหลังในโปรเจกต์มินิซีรีส์หนังสือรุ่น The Yearbook โดยมีนออกปากว่าตนร่วมแชร์ไอเดียแล้วก็ใส่นัยยะบางอย่างผ่านมุมกล้องและเนื้อหาของเรื่อง เอาอยากรู้ว่าผลงานเบื้องหลังครั้งแรกของหนุ่มมีนจะโดนใจแฟนๆขนาดไหน คนรักมีนห้ามพลาดเร็วๆนี้นะจ๊ะ
อุ๊ยตายวายกรี๊ด
วันนี้ขอบคุณสภาพพิธีกรหญิงนะคะจากท็อกก้าค่ะ
ขอบคุณภาพพิธีกรชายจากเมซงคิสึเนะนะครับผมแล้วก็พี่แพรลาคุณผู้ชมแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ